ครับสวัสดีครับผมต้อมคนคลั่งบินนะครับมา ก็ งานเครื่องก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะพยายามเคลียร์ออกไปเรื่อยๆนะครับ หลายเครื่องแล้วตอนนี้ก็โล่งมาเยอะแล้วนะครับก็จะได้มีเวลาทำเครื่องบินตัวเองด้วยนะ นะครับมาเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องห้าสอง ฝาดำนะครับห้าสองฝาดำ ก็ เอ่อ คนประกอบเครื่องบินนะครับ เอ่อไม่ขอพูดด้วยกันว่าที่ไหนเนาะเขาบอกว่าเขาเพิ่งล้างเครื่องมานะครับผมว่า เปิดออกมาดูแล้วก็อึ้งไปเลยนะครับบอกว่าเพิ่งล้างเครื่อง <laughs> น่าจะเพิ่งเพิ่งล้างเครื่องมาเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับ <laughs> ผมนี่ก็งง ตอนแรกผมเครื่องมันก็สตาร์ทติดปกติแหละแต่ เอ่อผมมาเช็คดูดีๆแล้วเอ๊ะมันมันเร่งแล้วมันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับเร่ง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 มันหายอ่ะ ก็เลยทำใหม่ครับ ไล่ใหม่ นะครับแกะเอามาดูก็โอ้โหอึ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับแบบ โอ้โหคือชิบหายเลยผมไม่เข้าใจ เอา ล้างคุณอาจจะไม่ได้ล้างผม นะครับเดินเบาคุณอาจจะไม่ได้เดินเบาผม นะครับก็ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูคลิปก่อนคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับมา ส่งงานนะครับห้าสองฝาดำครับ ไปครับใบที่ใช้เป็นสิบสองคูณแปดนะครับ ใบที่ใช้เป็นสิบสองแปดนะ อ่ะดูนะครับ เดินเบาก่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้ ลงสักหน่อยนึงนะฮะ อ่ะ ดูครับ หืม แป๊บนึงนะครับ มาอีกรอบนึงครับ อ่ะ ไปครับ อ่ะ อ่ะ ดูครับ เดินเบานิดนึงนะครับ อ่ะดูครับ รอบเดินเบาครับ สองพัน เรียบๆ สองพัน นิดๆไม่เกิน สองพันเอ็ด นะครับ ดูรอบเดินเบาบวกลบผมมันจะไม่เกิน บวกบวก ร้อยห้าสิบบวกลบนะครับนิ่งมาก ค่อนข้างนิ่งนะฮะ เอา ดูเดินเบาอย่างนี้ก็สบายใจนะครับ ดูดิครับเดินเบาผมแทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ไม่แกว่งด้วยรอบอ่าดูครับรอบปลายครับ รอบปลายนะครับ ใบสิบสองแปด รอบปลายไปสิบสองแปดได้ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย รอบ นะครับก็เพียงพอนะครับอ่ะ กระชากคันเร่งจากเดินเบาไปร้อยครับ ครั้งหนึ่งครับ กระชากจากเดินเบาไป ร้อยครับ อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะดับเครื่องเลยนะครับถือว่าสมบูรณ์นะฮะ ครับก็เรียบร้อยส่งงานนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมจะกล่าวอ้างกับสมาชิกนิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ใช้คำว่าทำไม เครื่องยนต์ที่ผมทำถึงออกมาได้เนียนและก็เสถียรเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เดินเบาของสมาชิกอาจจะไม่ใช่เดินเบาของผม โอเคไหมเออ คือ ทำไมผมไม่ค่อยเจอ feedback เรื่องเครื่องยนต์เพราะอะไรเพราะว่าผมมีเจ้าตัวนี้ครับ เป็นตัวชี้วัดรอบ ผมไม่ได้เอาความรู้สึกในการบอกว่าเครื่องเนี้ยมันเดินเบาดี เข้าใจไหม คือ ผมทำแบบนี้ครับเพราะอะไรเพราะว่า เราจะใช้ความรู้สึกในการมาวัดรอบไม่ได้ เพราะความรู้สึกของคนเราอ่ะมันเข้าข้างตัวเองเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเนี้ยมันจะเป็นเครื่องที่ตอบได้เลยว่ารอบคุณอ่ะมันได้เท่าไหร่ เดินเบาเท่าไหร่ ไม่ใช่บอกว่าอุ้ยเดินเบาดีมากครับ แต่ผมฟังเสียงดูมันมันยังไม่ดีอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันสูง เครื่องโฟเนี่ยเดินเบา สองพันห้าร้อย เนี่ยเครื่องบินมันไหลครับ มันต้องเดินเบาประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ให้เนียนๆนะครับ อยู่ที่การนำอยู่ที่ลำนั้นด้วยนะว่าไปลงแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าผมจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยตัวเลขนะครับผมไม่ได้เอาความรู้สึกมาอ้างอิง นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราความรู้สึกมาอ้างอิงเนี่ยเราคุยกันไม่จบหรอก เฮ้ยผมว่ามันเดินเบาดีนะก็คุณว่าครับผมไม่ได้ว่าครับเครื่องวัดผมว่าครับ <laughs> ชัวร์ไหม เออเพราะฉะนั้นเลยผมค่อนข้างมั่นใจว่าที่ผมทำเครื่องยนต์แต่ละเครื่องเนี่ยมันต้องเดินได้เดินเรียบเดินดีมันเป็นแบบไหน นะครับรอบต้องไม่แกว่ง นะครับผม ประสบการณ์ที่ผมได้นะครับขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณเครื่องเครื่องที่สมาชิกส่งมาให้ผมทำนะผมบอกเลย ผมเลยรู้ว่า มันต้องทำแบบไหนทำยังไงเครื่องนี้มันเป็นแบบไหน ยิ่งทำเยอะยิ่งรู้ครับ ก็จริงก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ทำมาจนมัน มันฝังไปในสายเลือดผมเรียบร้อยแล้วไอ้น้ำมันเครื่องยนต์สี่จังหวะไนโตรเนี่ยนะผมบอกเลยมันอยู่ในฝังไปในสายเลือดผมเรียบร้อยแล้ว ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ผมเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ สมาชิกท่านใดมีปัญหานะครับ สอบถามได้ นะครับไม่ต้องเกรงใจนะ ผมคิดว่าในเครื่องยนต์สี่จังหวะนะหลักๆคือสี่จังหวะไนโตรเนี่ยผมว่าผมน่าจะ น่าจะช่วยช่วยท่านได้อะผมเชื่อมั่นว่าประสบการณ์ผมช่วยท่านได้แน่นอน นะครับก็อ่ะคลิปนี้ถือว่าส่งงานไปด้วย นะครับ อันนี้เป็นห้าสองฝาดำ นะครับก็ทุกอย่างยังสมบูรณ์ดีเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับลูกปืนก็โอ้โหดำเขอะเลย นะครับก็สมบูรณ์นะครับถือว่าเป็นความรู้ให้สมาชิกด้วยนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับเพียงแค่สมาชิกกล้าปรับจูนมันหน่อยหลักๆนะ สมาชิกก็ยังไม่กล้าที่จะปรับจูนเหมือนเดิม นะครับผมอยากให้สมาชิกปรับจูนมันบ้างนะครับ เข็มเล็กเนี่ยเป็นเข็มที่สำคัญผมบอกเลยนะครับถ้าไม่ปรับจูน ไม่เนียนไม่ดีแน่นอนนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ